สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ได้ยินเสียงไก่ร้องแต่ขันแต่เช้าเลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะจะพามาดู ผักหวาน อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะ ที่ปลูกโดยการใช้เม็ด อ่า เคยเรียนรู้ในการปลูกมาหลายรอบแล้วค่ะ ไม่ว่าจะสั่งซื้อทาง เน็ต หรือว่าอะไรก็ตาม เยอะแยะมากมาย คือช่วงนั้นปลูกไม่เป็น เจอว่าตายหมดนะคะ เอามากี่ต้นกี่ต้นก็ตายทั้งหมด ณ ตอนนี้เนาะ ปลูกใหม่ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ นะคะ ตอนนี้ดูเลยค่ะ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะ ดูได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แทงยอดออกมาแล้ว ตัวน้อยๆเนี่ยแทงยอดออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นเม็ดนะคะที่มันหลุดแล้ว ตอนนี้กำลังแทงยอดอยู่ อ่า ส่วนตัวนี้นะคะ น่าจะอีกไม่กี่วันก็น่าจะหลุดแล้วอะค่ะ เนาะ อืม รั้วของเรานะคะ ดูเลยค่ะ ทำง่ายไหมคะ ง่ายมาก แค่ป้องกันสัตว์ได้ เพราะว่าที่นี่เป็นชนบทนะคะ <laughs> เลี้ยงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไก่ ไม่ใช่ไก่ของตัวเองธรรมดานะคะ ไก่ของคนอื่นด้วยที่เขามากินนะคะ ก็เลยต้องทำ เราไม่ต้องทำรั้วอะไรมากมาย ทำแค่นี้เพื่อเป็นการป้องกันก็พอค่ะ นะคะ แล้วก็ ตอนปลูกเนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนพอดีเลย ก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ปลูกมานะคะ ไม่เคยรดน้ำแม้แต่ครั้งเดียว อันนี้ก็ ประมาณแบบว่า ปลูกแบบทิ้ง ปลูกแบบทิ้งแบบขว้างจริงๆเลยค่ะ เอาตามยถากรรมให้เห็นไปเลยนะคะ แต่อันนี้เขามีเทคนิคในการปลูกนะคะ ไม่ ก็คือตอนแรกเอา เอาเม็ดสดมาค่ะ มาที่ได้นะคะ มาเพาะก่อน มาเพาะไม่ต้องอะไรค่ะ เอาแค่รากงอกพอ แล้วก็ค่อยเอามา ปลูกนะคะ ในนี้ ตัวนี้ประมาณหนึ่งเดือน ตอนนี้จะเห็นขนาดนี้แล้ว อ๋อ รู้สึกดีใจมาก ตัวนี้นะเราปลูกทั้งหมด อ่า ตรงนี้ปลูกไปทั้งหมด สี่ สี่ต้น เอ้ย ไม่ใช่สิ สี่ที่ ที่หนึ่งที่ละสองต้น บางต้น บางที่ก็มีหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ต้นต่อไป ที่เราเพาะ เพาะพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้เป็น บริเวณบ้านนะคะ อ่า อันนี้ตัวที่สอง เห็นไหมคะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังเกือบ เกือบจะทำท่าเหมือนจะหลุด หลุดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งตัวนี้นะคะ ปลูกพร้อมกันกับตัวนู้นใช้เวลาหนึ่งเดือนเหมือนกัน อันนี้ปลูกแค่ต้นเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ อ่า ค่อนข้างจะรกมาก เพราะช่วงนี้ฝนตกนะคะเนี่ย อ่า เป็นไงคะ นี่ตัวนี้ เป็นไงคะรั้ว รั้วของดิฉัน อ๋อ เก๋ เก๋ไก่ไหมคะ เก๋ไก่สไลเดอร์ไหมคะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้ ตัวนี้กำลังแทงยอดออกมา อ่า เพิ่งหลุดออกมานะคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่หลุดรอ เราก็จะรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอด แต่ดูท่าทางแล้วเหมือนจะรอด อ่า เดี๋ยวไปไหนอีก ตรงไหนอีก เดี๋ยวจะไปให้ดูอีก อืม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ตัวนี้เหมือนกันเลย กำลังแทง กำลังแทงออกมา กำ มันหลุดออกละ กำลังแทงออกมา ส่วนตัวนั้นไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่รอด ต้องดูก่อนอีกทีนะคะ อีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวจะให้มา เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ วันนี้ เนาะ ก็ขอจบ อ่า การพามาดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตาม อ่า กับ การปลูกผักหวานของพวงนะคะ ว่ามันจะมีโอกาสรอดได้เยอะขนาดไหน กับวิธีนี้นะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ